เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เราก็เข้าสู่รายการ Case Study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เรามาฟังเรื่องราวสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลกกันนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในภพชาติที่ผ่านมา ซึ่งเป็นคนละภพชาติกันกับภพชาติที่ตัวท่านได้ทำกรรมปาณาติบาต โยมพ่อลูกได้เกิดเป็นกุลบุตรรูปงาม อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง และเมื่อโยมพ่อลูกได้ภพชาตินั้น เติบใหญ่ขึ้น ตัวท่านก็เกิดความคิดอยากที่จะลงทุน ทำธุรกิจค้าขายที่ตัวของท่านเอง แต่ด้วยความที่ โยมพ่อลูกในภพชาตินั้น ไม่มีเงินทุนสำรอง ที่จะนำมาลงทุนทำธุรกิจในครั้งนี้ ด้วยเหตุนี้เอง ตัวท่านจึงได้ไปหยิบยืมทุนรอนจากคนที่ตัวท่าน รู้จักคุ้นเคยกัน เพื่อนำเงินก้อนนี้มาลงทุนทำธุรกิจค้าขายของตัวท่าน ซึ่งในตอนที่โยมพ่อของลูกในภพชาตินั้น ไปหยิบยืมเงินจากคนที่ตัวท่าน รู้จักคุ้นเคยกันนั้น ตัวท่านก็ให้สัญญาเขาไปอย่างดิบดี ในทำนองที่ว่า ถ้าหากธุรกิจของตัวท่านไปได้สวย และก็มีผลกำไรงอกเงยขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัวท่านก็จะรีบเอาเงินทั้งหมดมาใช้คืนให้โดยเร็วที่สุด เมื่อคนที่รู้จักคุ้นเคยกันของโยมพ่อของลูกในภพชาตินั้น เห็นโยมพ่อของลูกให้สัญญาอย่างดิบดีเช่นนี้แล้ว ตัวเขาก็เลยโยมพ่อของลูกยืมเงินไปลงทุน ด้วยความรู้สึกที่ไว้วางใจในฐานะที่รู้จักคุ้นเคยกัน ภพชาตินี้ก็มีอย่างนี้เนาะ ก็แปลว่าไม่มีอะไรใหม่ในสังสารวัฏเพราะกิเลสตัวเดิมเนาะ ซึ่งหลังจากที่ โยมพ่อของลูกในภพชาตินั้น ได้นำเงินกู้ก้อนนั้นมาลงทุน ทำธุรกิจค้าขายของตัวท่านเองแล้ว ตัวท่านก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถมาบริหารจัดการ ธุรกิจของท่านได้เป็นอย่างดี จนทำให้ในเวลาต่อมา ธุรกิจของท่านก็ได้เจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังมีผลกำไรงอกเงยขึ้นมา อย่างมากมายอีกด้วย แล้วในที่สุด โยมพ่อของลูกในภพชาตินั้น ก็ได้กลายเป็นเศรษฐีที่มีฐานะ ร่ำรวยมากๆคนหนึ่งของเมืองนั้นเลยทีเดียว นี่เนาะ แม้ว่าโยมพ่อของลูกในภพชาตินั้น จะกลายเป็นเศรษฐีที่ มีฐานะร่ำรวยมากๆแล้วก็ตาม แต่ตัวท่านก็ยังไม่ยอม เอาเงินไปใช้คืนให้แก่เจ้าหนี้ ที่เป็นคนรู้จักคุ้นเคยกัน ที่ก็ให้ตัวท่านหยิบยืมเงินมาลงทุนในตอนแรก ที่เป็นเช่นนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่เกิดจากการที่ตัวท่านลืมสัญญาที่เคยให้ไว้กับเจ้าหนี้ <laughs> ว่าแต่หากธุรกิจท่านไปได้สวย และมีผลกำไรงอกเงยขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัวท่านก็จะรีบเอาเงินทั้งหมดมาใช้คืนให้เร็วที่สุด ท่านไม่เคยลืมสัญญาตรงนี้นะจ๊ะ แต่ทั้งนี้ก็เกิดจากความที่ตัวท่านรู้สึกเสียดายทรัพย์ก้อนนี้ เพราะอยากที่จะเอาไปลงทุนทำธุรกิจที่กำลังไปได้โดยดี ต่อ โดยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวท่าน ได้แกล้งทำเป็น ลืมขอลืมไปเรื่อยๆอย่างไม่มีเดดไลน์ ไม่มีกำหนดเวลา แต่อย่างไรก็ตาม ตัวท่าน จะเอาทรัพย์มาใช้คืนอย่างแน่นอน ท่านก็ยังมุ่งมั่นอย่างเงี้ย เมื่อถึงวันที่ตัวท่านอยากที่จะเอามาคืน นี่ <laughs> จนกว่าจะถึงวันนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ นี่นะ คือไงคืนแน่ขอให้ถึงวันที่อยากจะเอามาคืน โอ้อมิตภะ โอ้ไม่โกตมะ <laughs> เมื่อโยมพ่อของลูกในภพชาตินั้น ได้แกล้งทำเป็นลืมหนี้ที่ตัวท่านเองได้เคยก่อไว้เช่นนั้นอย่างเนียนๆ จึง <laughs> ทำให้ทางฝ่ายเจ้าหนี้ ที่เป็นคนรู้จักคุ้นเคยกัน เกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ใจ แบบกินไม่ได้นอนไม่หลับ <laughs> ขับถ่ายไม่เป็นเวลา <laughs> ไม่เพียงแค่นั้น เพราะเจ้าหนี้ก็เป็นทุกข์ได้เมื่อไหร่จะ ผลัดกันเนาะ ไม่เพียงแค่นั้นนะ แต่ก็ยังเกิดความคิดวนเวียนอยู่ภายในใจอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยว่า ตัวเขา จะทวงหนี้โยมพ่อของลูกในภพชาตินั้น อย่างไรดี ที่จะทำให้ไม่เกิดความรู้สึกที่ผิดใจกัน นิสัยดีด้วยกันทั้งคู่นะ <laughs> โอ้เจ้าหนี้ในอุดมคติเลย <laughs> ของลูกหนี้นะ เพราะโยมพ่อของลูกก็เป็นคนที่ตัวเขารู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดี นี่มันเป็นอย่างนี้นะ คือไม่อยากผิดใจกันนั่นก็อยากคืน แต่ขอยืมมาไปลงทุนยืดไปอีกหน่อย จนกว่าจะถึงวัน อยากคืน <laughs> เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงทำให้ทางฝ่ายเจ้าหนี้ ที่เป็นคนรู้จักคุ้นเคยกัน เกิดความรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมาก ที่จะต้องมาทำหน้าที่ เตือนความไม่จำ กับโยมพ่อของลูกในภพชาตินั้น และทันทีที่โยมพ่อของลูกในภพชาตินั้น ได้เห็นหน้าของเจ้าหนี้ <laughs> ที่เป็นคนรู้จักคุ้นเคยกันเท่านั้น ความทรงจำของท่าน ที่แกล้งทำเป็นลืมเรื่องหนี้ ก็ได้กลับคืนมาในทันที จากนั้นตัวท่านก็ใช้สารพัดวิธีในการที่จะผัดผ่อนการชำระหนี้ ไปให้ยาวนานที่สุด เช่นรับปากจะคืนแต่ยังไม่คืนเหมือนเดิม หรืออ้างว่า ปวดหัวตัวร้อนเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นต้นนะจ๊ะ แต่เมื่อโยมพ่อลูกในภพชาตินั้นถูกทางฝ่ายเจ้าหนี้ ที่เป็นคนรู้จักคุ้นเคยกันมาตามทวงหนี้อย่างไม่ลดละเช่นนั้น ตัวท่านก็เลยจำต้องยอมที่จะต้องจ่ายเงินคืนให้กับเจ้าหนี้ไปอย่างเสียไม่ได้ หรือไม่อยากที่จะจ่ายคืนเลยณช่วงเวลานั้นนะจ๊ะ แต่อย่างไรก็ตามตัวท่านก็ยังยึกยัก ไม่ยอมจ่ายเงินคืนทั้งหมด โดยการใช้วิธีขอผ่อนชำระแบบเป็นงวดๆ ทีละน้อยทีละน้อย ซึ่งกว่าที่โยมพ่อของลูกจะผ่อนชำระ ครบตามจำนวนทั้งหมดนั้น ก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเลยทีเดียว นี่เนาะ นอกจากโยมพ่อลูกในภพชาตินั้น จะเป็นคนที่เหนียวหนี้ หรือคืนเงินให้กับเจ้าหนี้ยากมากๆแล้ว <laughs> ตัวท่านจะเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อย่างเล็กน้อยปานกลางถึงมากมาย จนถึงขั้นตระหนี่ถี่เหนียวอีกด้วย คือในเวลาที่ตัวท่านมีอาหารเหลือ และมันเริ่มจะบูดแล้ว แทนที่ตัวท่านจะนำไปทิ้ง แต่ตัวท่าน <laughs> กลับนำอาหารเหล่านี้เนี่ย ไปให้พวกข้าทาสบริวารนั่น รับทาน <laughs> ซึ่งทันทีที่พวกข้าทาสบริวารโยมพ่อของลูกในภพชาติ <laughs> ได้เห็นอาหารดังกล่าวแล้ว <laughs> พวกเขาก็รู้ <laughs> รู้ว่า อาหารนี้ จะ <laughs> เริ่มจะไม่ดี <laughs> เริ่มจะบูดแล้วเนี่ยจ้ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้พวกเขาจะรู้ทั้งรู้ แต่ด้วยความที่พวกเขากลัวและเกรง ว่าเจ้านาย หรือโยมพ่อรู้ในภพชาตินั้นจะไม่พอใจ และจะดุเอา ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้พวกเขาจำต้อง <laughs> กลืนอาหารที่ เริ่มจะบูดแล้วเข้าไปด้วยความรู้สึกที่ ขื่นขมและทมทรวง <laughs> อย่างสุดๆ <laughs> จนบางคนต้องลักลอบ แอบไปออก ทิ้งแบบลับๆเลยทีเดียว นี่นะ <laughs> โดยวิบากกรรมตระหนี่ ที่โยมพ่อ <laughs> ของลูก <laughs> ชอบเอาอาหารที่ไม่ดี <laughs> ที่เริ่มจะบูดแล้วไปให้พวกข้าทาสบริวารท่านรับทาน จะทำให้พวกข้าทาสบริวารเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ เมื่อมารวมกับวิบากกรรมเหนียวหนี้ หรือยืดการจ่ายหนี้ออกไป จนทำให้เจ้าหนี้เกิดความทุกข์ใจในภพชาติ ที่ผ่านๆมานี้เอง มันก็ได้กลายเป็นวิบากกรรมที่ติดตามตัวท่าน นับตั้งแต่ภพชาตินั้นเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงภพชาติปัจจุบัน และเมื่อวิบากกรรมดังกล่าวได้ช่อง ถ้าได้ช่องเนี่ยจ้ะ ตามมาส่งผลร่วมกับวิบากกรรมปาณาติบาต ที่ตัวท่านได้เคยฆ่าสัตว์เพื่อนำไปขาย จากอีกภพชาติหนึ่งนะ แล้วก็นำมาทำเป็นอาหารอยู่เป็นประจำในหลายภพหลายชาติกันก่อนนู้น มารวมกันนี่นะจ๊ะ จึงส่งผลทำให้ภพชาติปัจจุบันนี้เนี่ย โยมพ่อลูกก็ต้องมาถูกสอดสาย ระโยงระยางไปทั่วทั้งตัว อ๋อคำถามว่าทำไมถึงถูกสอดสายระโยงระยาง แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรค ปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงเหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง คำถามข้อที่3เหตุใดบางคนจึงละสังขารอย่างสงบ เหมือนหลับไป แต่บางคนกลับต้องมีความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เป็นอย่างมากก่อนที่จะเสียชีวิตครับ ก็น่าศึกษานะจ๊ะ คำตอบ สำหรับสาเหตุที่ทำให้แต่ละคน มีอาการเจ็บปวดก่อนที่จะละสังขารไม่เหมือนกันนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะในช่วงก่อนที่จะเสียชีวิต แต่ละคนก็มีวิบากกรรมที่ตามมาส่งผลหลากหลายแตกต่างกันไป ถึงถ้าหากบุคคลใดไม่มีวิบากกรรม ฝ่ายบาปอกุศลใดๆได้ช่องตามมาส่งผล ในช่วงก่อนที่จะเสียชีวิตเลย หรือถึงคราวหมดอายุขัยตามปกติ บุคคลนั้นก็จะเสียชีวิตด้วยอาการที่สงบ คล้ายๆกับคนที่นอนหลับไปเฉยๆเท่านั้น แต่ถ้าหากบุคคลใด มีวิบากกรรมฝ่ายบาปอกุศล ได้ช่องตามมาส่งผล ในช่วงก่อนที่จะเสียชีวิต และวิบากกรรมนั้นยังคงมีกำลังที่แรงอยู่ ด้วยอำนาจแห่งวิบากกรรมนั้น ก็จะส่งผลทำให้บุคคลนั้น ต้องเสียชีวิต ด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า บุคคลนั้นเคยกระทำกรรมดังกล่าวมาด้วยวิธีการอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากบุคคลนั้น เคยฆ่าสัตว์ให้ตายอย่างเฉียบพลันอยู่เป็นประจำ แต่วิบากกรรมปาณาติบาตดังกล่าวนี้ ก็จะส่งผลทำให้บุคคลนั้นต้องมาเสียชีวิตแบบเฉียบพลันเช่นกัน เช่นประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำเสียชีวิต หรือหัวใจวายแบบเฉียบพลันเป็นต้น แต่ถ้าหากบุคคลนั้นเคยฆ่าสัตว์ ให้ตายอย่างทรมาน <laughs> อยู่เป็นประจำ โดยวิบากกรรมปาณาติบาตดังกล่าวนี้เนี่ย ก็จะส่งผลทำให้บุคคลนั้นต้องมีอาการเจ็บปวดทุกข์ทรมานก่อนที่จะเสียชีวิต ส่วนว่าจะต้อง เจ็บปวดทุกข์ทรมานมากน้อยขนาดไหนนั้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังของวิบากกรรม ที่ได้ช่องตามมาส่งผล กล่าวคือ ถ้าหากวิบากกรรมนั้น ยังคงมีกำลังที่รุนแรง และได้ช่องตามมาส่งผลอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ก็จะส่งผลทำให้บุคคลนั้น ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างหนัก ก่อนที่จะเสียชีวิต แต่ถ้าหากวิบากกรรมนั้น มีกำลังที่เบาบางเจือจางลงไปบ้างแล้ว ก็จะส่งผลทำให้บุคคลนั้น ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับตามกำลังแห่งวิบากกรรม แต่ถ้าหากบุคคลนั้น ได้เคยสั่งสมบุญเอาไว้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง และผลแห่งบุญนั้น ได้ช่องมาช่วยตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าวพอดี คือผลแห่งบุญนั้นก็ต้องได้ช่องมาตัดรอนวิบากกรรมด้วย ก็จะเป็นผลทำให้ อาการเจ็บปวดทุกข์ทรมานของบุคคลนั้น ทุเลาเบาบางลงไปได้อีกมาก จากหนักก็เป็นเบา จากเบาก็จะหาย จากร้ายก็จะกลายเป็นดีนั่นเอง ส่วนว่าเรื่องราวข้อต่อไปนั้นเป็นคำแถม แม้ไม่ถามมา จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรจะน่าตื่นเต้นมากแค่ไหน เราคงต้องมาติดตามมารับฟังกันในตอนต่อไปนะจ๊ะ